เหนือตอนความลับของยูกิที่กำลังจะถูกเปิดเผย
ประวัติของเกม สิ่งนี้ว่ากันว่าเฟื่องฟูในสมัยอียิปต์โบราณเมื่อประมาณ 5,000 ปีก่อน เกมในสมัยโบราณ เป็นพิธีที่จะใช้กำหนดและทำนายชะตาของกษัตริย์และผู้คน ซึ่งสิ่งนั้น ถูกเรียกกันว่าเกมแห่งความมืด คณะขุดสำรวจอียิปต์อย่างนั้นเหรอ
เห็นว่าค้นพบสุสานกษัตริย์ที่ช่องเขาเชื้อพระวงศ์ด้วย
ตั้งแต่พรุ่งนี้เขาจะจัดแสดงกันที่หอศิลป์ในเมืองโดมิโนะ
โอ้โหน่าสนุกจังเลยเราไปกันเถอะนะ
ศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยที่ค้นพบสุสานเป็นเพื่อนกับคุณปู่ผมเองอ่ะเขาก็เลยมาเชิญให้เราไปงานแสดงด้วย
คนในรูปนี้ใช่ไหมโอ้โหอียิปต์เนี่ยดูลึกลับน่าสนใจดีจังเลย จริงด้วยสิเกมตัวต่อของยูกิก็เจอที่อียิปต์ใช่หรือเปล่า
ตัวต่อพันปีใช่ไหม
แต่ว่าคุณปู่ของยูกิก็บอกไว้ใช่ไหมว่าคนที่ขุดพบตัวต่อเนี่ยทุกคนต้องตายยังมีปริศนาทั้งนั้นเลย
ใช่จริงเหรอเนี่ย ยูกินี่นายถูกผีสิงเข้าแล้วโอ้โหแย่
ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย แต่ว่าตั้งแต่ต่อตัวต่อนี่ได้บางครั้งเราก็จำอะไรขึ้นมาไม่ได้เฉยๆทางที่ดีอย่าบอกทุกคนดีกว่า
ดูนี่สิเขาเขียนว่าขุดพบมัมมี่ด้วยเห็นไหม
มาม่าเอ้ย มัมมี่
มัมมี่เป็นอะไรไปอ่ะสีหน้าไม่ค่อยดีเลยเนี่ยได้ข่าว ในคงไม่ได้กลัวมัมมี่หรอกนะฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นสักกระติดหนึ่ง
มัมมี่เหรอ ไม่แน่นะบางที อาจจะใช้ได้ก็ได้ โอ้ไม่อย่างนั้นจ้ะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะจ๊ะผมจะคุ้มครองคุณเองถึงต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม
เข้มแข็งจังเลยฮอนดะคุง
ดีแล้วไปกันเลยงานแสดงศิลปะอียิปต์
ถ้าอย่างนั้นวันอาทิตย์พรุ่งนี้เจอกันที่หอศิลป์ตอนบ่ายโมงนะอย่าลืม
อยากให้ถึงเร็วๆจังเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มากันเลยครับ
มาส่งลูกค่ะ
อ๋อ
คุณบุโต
โอ้
ขอบใจมากนะไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย
ไม่หรอกครับฉันไอ้ตังหายต้องขอบใจเพราะอุตส่าห์เชิญมางานแสดงแบบนี้นี่จะได้นำให้นะนี่คือศาสตราจารย์โยชิโมริไงเนี่ยสุดหล่อเลยมะ
ละครับยินดีที่รู้จักครับ
อ๋อเป็นคนดังแห่งยุคที่ขุดพบสุสานกษัตริย์ละครับเนี่ยโอ้โห
เท่จังเลย
ที่อยู่ตรงนั้นคงจะเป็นอะไรเนาะ
ใช่เป็นผู้จัดการนิทรรศการครั้งนี้แล้วก็เป็นนายทุนสนับสนุนการขุดค้นหาด้วยนะครับ
อ๋อ
เหรอครับยินดีต้อนรับสู่หอศิลป์ของผมในช่วงนี้
บูมหลกนะครับ
เอ๊ะเมื่อกี้รู้สึกว่ามีใครมองมาทางนี้ หรือว่าเรารู้สึกไปเอง
นี่โยชิโมริคุงแล้วของที่ว่าอยู่ไหน
อ๋อครับคุณบูโตครับหลานชายคุณคนที่บอกว่าสามารถต่อตัวต่อพันปีได้คือคนไหน
อ๋อจริงด้วยสิครับหมายยังจะเล่าให้ฟังแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อเธอเองเหรอยูกิคุง
โอ้ นั่นเองเหรอตัวต่อพันปีที่เขาว่ากันลือกันน่ะ โอ้ยวิเศษอะไรอย่างนี้ เป็นโบราณวัตถุที่อยู่ในประวัติศาสตร์อียิปต์โบราณหน้าต้นๆ
คุณคาเนคุระเชี่ยวชาญเรื่องงานศิลปะรับรองว่าดูของไม่พลาด
อ๋อไปแล้ว
เรารีบไปดูมัมมี่กันดีกว่านะครับ
ไปกันเถอะ
จะเป็นเรื่องจะขอร้องยูกิคุงช่วยเอาตัวต่อพันปีมารวมแสดงในงานนิทรรศการครั้งนี้ด้วยมาร่วมด้วยได้ไหม
ฮะ
อ๋อน่าขอร้องอ่ะ
โอ้ยแย่จังเลยเราอยากจะเอาติดตัวไว้ตลอดเวลานี่นะ ถ้าอย่างนั้นแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ
ขอบใจนะ ขอบใจจริงๆที่ช่วยงานนิทรรศการของเราแค่วันเดียวก็เหลือเฟือแล้ววันเดียวนี่แหละ
โอ้ยอดไปเลยนี่อันสือดูนี่สิ เนี่ยทับทิมไม่ใช่เหรอเนี่ยไม่ใจกว่าไข่นกพิราบซะอีกนะน่ารักจังเลย
น้ำลายไหลแล้ว
เก็บน้ำลายหน่อย
สมบัติพวกนี้เป็นของที่ขุดพบทั้งหมดเลยเหรอครับ
ไม่ทั้งหมดหรอก ก่อนปี 1921 ผู้ขุดค้นพบจะได้ครองสมบัติครึ่งแต่ว่าตอนนี้เป็นของอียิปต์ทั้งหมดแล้ว
อ๋อใช่แล้วนะดังนั้นแล้วผู้ขุดพบสมบัติของตุตันคัมเมนที่โด่งดังในปี 1922 นี่จึงไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือเลยสักกระติดเดียวนะเนี่ยนะประวัติเป็นมาแบบนี้
งั้นเหรอครับผมคิดว่านักโบราณคดีเป็นพวกต้องการเงินโดยการออกมาขุดหาสมบัติซะอีกนะเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกโบราณคดีไม่ใช่วิชาที่จะใช้ทำเงินเข้ากระเป๋าแบบนั้นนะแต่ว่าช่วงเวลาที่ได้เปิดประตูแห่งประวัติศาสตร์อันยาวนานที่ไม่มีใครรู้จักออกมาทำให้รู้สึกดีใจจนยากจะบรรยายเพราะอย่างนั้นแหละเราถึงได้เลิกทำไม่ได้
เรียกว่าเป็นความรู้สึกที่เหนืออำนาจเงินไงเล่า
ใช่ถูกต้องแล้วล่ะ
อ๋อดูสินี่สวยจังเลย
อ๋อนี่เป็นภาพการพิพากษาผู้วายชนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผู้ที่ตายไปแล้วจะต้องถูกใช้ตาชั่งวัดความชั่วที่ทำไว้ตอนมีชีวิตอยู่ต่อหน้าผู้ที่เป็นใหญ่ในยมโลกถ้าทำบาปมากจนตาชั่งเอียงแล้วก็จะต้องถูกสัตว์ประหลาดกินเข้าไป
น่ากลัวจังเลยเนาะ
เอาละต่อไปก็เป็นมุมมัมมี่กันแล้วนะ
มัมมี่ดูจริงเหรอ
มัมมี่โอ้ยถึงแล้วในที่สุดก็ถึงแล้ว มาเลยพี่หอจังกระโจนเข้ามาใส่หน้าอกแบบนี้ได้เลยสู่อ้อมกอดของผมได้เลยครับพี่หอจังโอ้สุดยอด โอ้สุดยอดเลย
นี่เธอมองภาษาอะไรของเธอแหมหัวสายปีออกอย่างเงี้ยเหมือนเด็กทารกไม่มีผิดเลยล่ะ
เอ๊ะแล้วนี่ใครอ่ะอ้าวเฮ้ย
ฉันรู้สึกคลื่นไส้จริงๆกอดอยู่ได้
เฮ้ย
เพราะมัมมี่นี่
จะกอดมาถึงเมื่อไหร่กันเล่าปล่อยสิทุเรศ
เอาไป รีบไปต่อก่อนที่จะถูกสาปเธอแล้วไป
จะไปแล้วเหรอจู่ๆก็เป็นอะไรไป
รีบไปเร็ว
ชาวอียิปต์ ร้องไห้ทำไมอะครับ
นี่ไม่ใช่น้ำตาของข้าหรอก ร่างกายที่ผุกร่อนเนี่ยไม่ต่างอะไรกับตุ๊กตาเลย ถึงอย่างนั้นก็ยังเป็นฟาโรห์ที่ยิ่งใหญ่ วิญญาณของเขาจะคงอยู่พร้อมกับชื่อ ที่ต้องหลับไหลไปชั่วนิรันดร์ เสียงร้องจากวิญญาณนั่นจึงเปลี่ยนเป็นน้ำตาแล้วไหลอาบแก้มข้า
ถือตาชั่งด้วย แปลกคนจังเลยโอ้ย
เจ้าหนูน่ารักมาก
เจ้าหนูเหรอผมอยู่ม.ปลายแล้วนะ ชาวอียิปต์นี่แปลกจังเลย
โอ้ มิสเตอร์คาเนคุระตัวต่อพันปีนี้วิเศษจริงๆประเมินค่าไม่ได้เลย
นวตาถึงจริงๆนะ
โอ้โห
แล้วเรื่องราคาเนี่ยเดี๋ยวไปคุยกันที่ร้านกาแฟข้างออฟฟิศ
โอ้ได้เลยเรื่องเงินเรื่อง
เอ้ยดูสิตัวต่อของยูกิถูกแซงอยู่นี่เองอ่ะ
โอ้โหยอดไปเลย
<laughs> จริงด้วย
อ้าวคนเยอะนี่งั้นรองานเลิกแล้วค่อยว่ากันใหม่
สมบัติของยูกิต้องดังแน่เลย
เฮ้ยอย่างนั้นเหรอเนี่ยโห
เดี๋ยวมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเถอะนะ
ยูกิคุงจริงๆแล้วเธอไม่อยากจะอยู่ห่างตัวต่อพันปีนี่ใช่ไหม
ไม่แล้วครับ
การขุดค้นครั้งนี้ถ้าไม่มีคุณคาเนคุระนั่นก็ไม่อาจสำเร็จลงได้ จากฐานะของฉันคงทำอะไรมากไม่ได้หรอก
เอาล่ะทุกคนเข้าแถวเร็วจะถ่ายรูปแล้วนะ เอาโพสหน่อย สนุกจังเลยมีความประทับใจจริงๆนะแบกครูจริงไหม
อ๋อนั่นสินะจริงๆด้วย <laughs> เจ็บใจนักหมออาจารย์โยชิโมริวันนี้ต้องขอบใจตั้งกิ้วหลายนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับแต่อย่างนั้นผมขอตัวกลับไปที่มหาวิทยาลัยก่อนมีสอนนะครับ
ดีครับ
ลาก่อนครับขอบคุณมาก
ลาก่อนนะ
ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
นี่ทุกคนจะไปไหนกันต่อล่ะ
ผมจะรออยู่ที่นี่จนกว่าจะปิดงานเพราะว่าต้องเอาตัวต่อคืนนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเราแยกย้ายกันตรงนี้เลยดีกว่านะ
เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ไปก่อนนะ
ครับ 4:30แล้วเหรอ อีกครึ่งชั่วโมงเองอะ
<laughs> มาลงทุนไปหัวละ500ทำให้ขุดพบสุสานฟาโรห์แถมยังได้ตัวต่อพันปีนี่มาอีกเรานี่โชคดีเป็นบ้าเลย แต่ทำตัวโกงขึ้นจริงๆเอาใครนั่นนะ
มิสเตอร์คาเนคุระ
อ้าวมาแล้วเหรอเชิญเข้ามาเลยดับไฟก่อนมืดๆที่ดีไอ้อ้าวไอ้นี่ดับเอง อ้าวดับเองนี่นึกว่าอัตโนมัติ เอาหนึ่งใครนะ อ๋อนั่นใครบอกมา ข้าคือหนึ่งในผู้พิทักษ์สุสานเมื่อ 3,000 ปีก่อนเป็นผู้รับใช้อานูบิส อานูบิสเทพเจ้าแห่งความระทมเอ้ยความตายนี่ โอ้ยใช่แล้ว ความโลภของเจ้าทำให้การหลับไหลของเทพเจ้าในหุบเขาแห่งกษัตริย์ต้องถูกทำลายดังนั้นเจ้าจึงต้องถูกพิพากษาตรงนี้เฮ้ย โอ้ฉันรู้ละแกเป็นคนของรัฐบาลอียิปต์ใช่ไหมฉันไม่ได้เอาสมบัติไปขายซะหน่อยเปล่านะ อุ้ย นี่มัน เจ้าคงรู้จักการตัดสินครั้งสุดท้ายในคัมภีร์ผู้วายชนบทที่125ใช่ไหมนี่คือตาชั่งสำหรับวัดจิตใจนั่นตาชั่งวัดจิตใจหมายความว่าจะใช้เนี่ยวัดบาปของฉันอย่างนั้นเหรอ จากนี้ไปจะเป็นเกม แห่งความมืด ก็ โอ้ข้าจะวางขนนกนี้ไว้บนจานของตาชั่งข้างหนึ่ง ตอนนี้มาอยู่ในสภาพที่สมดุลอย่างที่เห็น แล้วก็ จากนี้ไปข้าจะถามคำถามเจ้าหลายข้อด้วยกัน ถ้าว่าเจ้าไม่ตอบตามความจริง จานที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ และบาปของเจ้าก็จะหนักตามไปด้วย ถ้าจานนั้นแตะพื้นเมื่อไหร่ เกมการลงโทษก็จะรออยู่ เกมการลงโทษเนี่ยนะ เอาละคำถามข้อแรก มีหญิงสาวตกลงไปในบ่อลึก และมีเจ้าคนเดียวที่เห็น แต่ว่าที่ขาของเจ้ามีแหวนทองที่หญิงสาวใส่มาตกอยู่ด้วย แล้วเจ้า จะทำยังไง ต้องช่วยสิฉันต้องช่วยหญิงสาวคนนั้นอยู่แล้วนี่ โถ่เอ้ย บ้านะฉันไม่ได้โกหกสักหน่อยทำไมเอียงกระเทศเลย เอาละคำถามต่อไป ไม่มีตัวช่วยมั้งเลยเหรอโอ้ยโอ้
เอาละได้เวลาแล้วล่ะไปขอตัวต่อคืนดีกว่าเรา
ทำไมฉันไม่ได้โกหก ฉันพูดจริงตลอดเลยทำไมจานที่ไม่มีอะไรถึงได้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นต้องมีกลไกซ่อนเร้นหรือมีรีโมทคอนโทรลแน่ เกม ลงโทษที่ว่ามันคืออะไรบอกสิ ก็ได้ ข้าจะบอกให้รู้ถึงเกมลงโทษก่อนที่จะถามคำถามสุดท้าย ซึ่งสิ่งนั้นมันอยู่ในใจเจ้าแล้วโอ้ยรู้อีกรู้อีก โอ้ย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 โซฟาทำไมเป็นอย่างนี้โอ้ย โซฟาปีศาจโอ้ยโอ้ย อามิมิ เป็นสัตว์ประหลาดที่อาศัยอยู่ในใจของเจ้าไงโอ้ย ใครซื้อโซฟาตัวนี้มาโอ้ยโอ้โหมีน้ำเมือกไหลเอาละคำถามข้อสุดท้าย เมื่อเจ้ารุกล้ำเข้าไปในแดนของเทพเจ้า แล้วเจ้าจะเอาสมบัติล้ำค่าไปแลกเป็นเงิน เพื่อใช้ส่วนตัวหรือไม่โอ้ โอ้ พอทีพอทีฉันจะยอมจ่ายให้จะเอาเท่าไรบอกมา ในใจของเจ้านั้นไม่มีความจริงอยู่เลย มีก็แค่ความโลภเท่านั้นดังนั้นควรถูกลงโทษแล้ว ในใจของเจ้านั้นเต็มไปด้วยเงินและความโลภซึ่งนั่นจะเป็นที่อยู่อาศัยของอสูรร้ายและเจ้าก็กำลังจมอยู่กับความชั่วร้ายเหล่านั้นเต็มเต็มเลย เอานี่มัน ตัวต่อพันปีแถมยังต่อได้แล้ว ตลอด 3,000 ปีมาเนี่ยว่ากันว่าไม่เคยมีใครต่อได้สำเร็จด้วย และทำไมมันถึงมาอยู่นี่ หมายความว่าที่ประเทศเนี่ยมีคนต่อมันได้อย่างนั้นเหรอ
โอ้ยหอศิลป์นี่เหมือนกับเขาวงกตเลยอะ เออชาวอียิปต์เมื่อกี้นี่
โอ้ ว้า
ฮะตัวต่อพันปีของผมอะ
นี่หรือว่า คนที่ต่อมันคือเจ้าอย่างนั้นเหรอ
ครับมันยากมากเลยนะครับแต่ว่าทำไมตัวต่อถึงไม่อยู่กับคุณได้อะครับ
ว่ากันว่าคนที่ต่อตัวต่อพันปีได้ จะได้พลังแห่งความมืดเป็นพลังที่เหมือนกับพวกเรา ถ้าอย่างนั้นเด็กคนนี้ก็ต้อง เราต้องพิสูจน์ดูซะละว่าเด็กคนนี้มีพลังจริงหรือเปล่า ตอนนี้เราจะใช้กุญแจพันปี เปิดห้องในจิตใจของเด็กคนนี้
กุญแจเหรอ
ในหัวใจ ของเด็กคนนี้ มีห้องอยู่สองห้อง ห้องทางด้านหนึ่งเป็นความบริสุทธิ์ที่เต็มไปด้วยของเล่น ไม่มีสิ่งชั่วร้าย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นห้อง มันคือห้อง ฮะ
โอ้โหไม่นึกเลยว่าจะมีคนเข้ามาในห้องของฉันแบบนี้อะนะ
นี่มัน เจ้าเด็กคนเมื่อกี้ โอ้ไม่สิ ดูเหมือนกับคนละคนเลย
นายเป็นใครกันแน่บอกมา
เราเข้าไปในห้องของจิตใจของผู้คนมาตั้งแต่อดีต ปกติแล้ว หัวใจหนึ่งดวงจะต้องมีห้องเพียงห้องเดียวแต่ว่า อีกห้องหนึ่งของเด็กคนนี้มันคืออะไร ทั้งหนักทั้งเย็นเยือก เหมือนกับสุสานของฟาโรห์แห่งอียิปต์โบราณ
ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายใช้พลังอะไรถึงเข้ามาในห้องฉันได้แบบนี้ แต่ช่วยบอกจุดประสงค์ให้รู้หน่อยจะได้ไหมว่ามาที่นี่ทำไม
<laughs> สำหรับเจ้าแล้วข้าก็เหมือนกับแขกไม่ได้รับเชิญ การตอบคำถามนั่นจึงเป็นสิ่งที่ข้าสมควรทำ ข้าต้องการรู้ถึงพลังของตัวต่อพันปีที่เจ้ามีอยู่ถึงได้มาที่นี่
รู้ด้วยเหรอว่าฉันมีตัวต่อพันปีเนี่ย
ตัวต่อพันปีเป็นของโบราณในด้านมืด ตลอดช่วงเวลา 3,000 ปีตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณมันตกทอดอยู่ในสุสานของเชื้อพระวงศ์และเป็นสิ่งที่พวกพ่อมดซึ่งรับใช้ฟาโรห์ในสมัยโบราณสร้างขึ้นมาเพื่อใช้พิพากษาคนชั่วที่จะมาย่ำยีสุสานกษัตริย์มาบันทึกไว้ในคัมภีร์เบรมฟู
หมายความว่าที่นายมาเนี่ยได้ก็เพราะว่าพลังของพันปีนั่นน่ะเหรอ
เป็นพลังของกุญแจแห่งความมืดพันปี สิ่งนี้เป็นกุญแจที่จะใช้ไขประตูเข้าไปในจิตใจคน เมื่อเข้าไปดูห้องก็จะรู้ว่าคนผู้นั้นน่ะเป็นคนยังไงทั้งนิสัยความสามารถความสับสน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตาชั่งแห่งความมืดพันปี เป็นของที่ใช้ชั่งความหนักของบาปของผู้ที่จะถูกพิพากษา แต่ว่าข้า ไม่รู้จักพลังของตัวต่อพันปีว่าผู้ที่ประกอบมันจะได้รับพลังอะไรกันแน่ข้ายังค้นหาอยู่
เพราะอยากรู้คำตอบนั่นก็เลยเข้ามาในจิตใจของฉันแบบนี้อย่างนั้นน่ะสิ
เมื่อเข้าไปในห้องของผู้นั้นก็จะรู้ว่าเขามีพลังอะไรแฝงอยู่ ข้าต้องการตรวจสอบสิ่งนั้น แล้วก็ถ้าพลังนั้นมันจำเป็นข้าก็จะเอามันมาเป็นของพวกเรา
เป็นของพวกนายอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ
พลังของตัวต่อ มันอยู่ในห้องของฉันจริงๆ แต่ว่าฉันคงจะบอกนายง่ายๆไม่ได้หรอกนะ คงรู้แล้วใช่ไหมมาถึงเวลาเล่นเกมแล้ว
อ๋อตกลง
ถ้านายชนะ ฉันก็จะบอกความลับของพลังตัวต่อพันปีนี่ให้ กติกานั้นง่ายมาก ภายในจิตใจนี้จะมีห้อง จริงๆของฉันอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง นายจะหามันเจอหรือเปล่าเล่า
<laughs> ที่สิข้าลืมบอกถึงความสามารถของข้าไปอีกอย่างหนึ่งนะข้าสามารถเข้าไปในจิตใจคนและสามารถควบคุมผู้นั้นได้อย่างอิสระรวมทั้งการทำลายบุคลิกของคนด้วย ข้าขอรับเล่นเกมนี้แล้วก็ จะต้องหาห้องของเจ้าให้เจออีกด้วยข้าต้องการหาให้พบโดยเร็วเข้าใจไหม
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะหาเจอได้ง่ายหรือเปล่านะ เพราะนี่มันเป็นเกมที่อันตรายกว่าที่นายคิดเอาไว้เยอะ
ฮะ นี่มันเขาวงกต
ว่าไงเล่าถ้านายไม่เริ่มเดิน เกมก็จะไม่เริ่มนะ
เท่าที่ดูมีประตูอยู่หลายบาน แต่ว่าหนึ่งในนั้น จะต้องมีห้องจริงๆอยู่ ก่อนอื่น ได้ เริ่มจากประตูนี้ นี่ล่ะ ฮะ โอ้ เกือบไป
ทีนี้รู้ถึงอันตรายที่มาถึงหรือยังไม่เป็นแบบนี้ทางที่จะไปหาห้องที่แท้จริงคงไม่ใช่ง่ายๆซะแล้ว เอาละพยายามเข้านะ
กับดักงั้นเหรอ ห้องจริงๆอยู่ไหนห้องนี้เหรอ โอ้น้ำพุ ฮะ ท่วมอีกต่างหากโอ้ย เขาไม่ยอมติดกับง่ายๆแบบนี้หรอกเอาละ ที่นี่เหรอ โอ้โห เฮ้ย ร้อนโอ้ย โอ้โหไฟโอ้ยมาเป็นลูก ภาพลวงตา ต้องทำให้ใจสงบ ถ้ารวบรวมสมาธิก็จะรู้ว่าพลังจิตมันพุ่งออกมาจากตรงไหน จิตใจของเด็กคนนี้ต้องการที่จะทำให้เราซึ่งบุกเข้ามาหลงทางแต่เราก็ยังอยากจะรู้อยู่ดีถึงปริศนาของพลังตัวต่อพันปี เราต้อง ไปต่อ ที่นี่ล่ะ ที่นี่เนี่ย ใช่แน่นอน
สวัสดี
อ๋ออยู่ที่นี่เองเหรอ เรามาถึงแล้วเหรอเนี่ย ห้องที่แท้จริง
<laughs>
ไม่ใช่นี่กับดักกับดักโอ้โห ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวอ๋อเจอแล้ว โอ้ถ้าตกลงไปในความมืดนี้ เราก็จะออกไปจากจิตใจของเด็กคนนี้ไม่ได้ตลอดกาล โอ้โห
เท่านี้ก็จบแล้วเหรอ <laughs> นี่ ไม่ต้องห่วงนะ รับรองว่าฉันไม่ปล่อยมือนายแน่
ไม่หลอกนะ
ไม่หรอก
เหรอ
ส่งมือมา
ไว้ใจได้นะโอ้ ไม่อยากเชื่อ ว่าข้าต้องให้เด็กอีกคนหนึ่งที่อยู่ในใจมาช่วยข้า ข้าเป็นหนี้เจ้าละ
การแอบดูห้องของจิตใจคนอื่นแบบนี้ มันไม่ใช่เป็นการกระทำที่ดีเลยรู้ไหม
หมายความว่าเกมนี้ข้าแพ้เต็มๆใช่ไหมเนี่ย
เราหรอกพี่อาจจะแค่เริ่มต้นก็ได้
ข้าลาละ
นี่ได้ยินผมไหม
เราเข้าไปในใจเพื่อทดสอบเด็กคนนี้ แต่คนที่ถูกทดสอบกลับเป็นเราเอง
เป็นไรหรือเปล่าครับสีหน้าไม่ค่อยดีเลยอ่ะผมเห็นคุณนั่งหลับตาอยู่แบบนั้นตั้งนานแล้วนะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอก ข้าคืนนี้ให้
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่ต้องขอบคุณหรอก เพราะข้ายังเป็นหนี้เจ้าอยู่
นี่อะไรเหรอผมให้ยืมอะไรไปเหรอครับ
เจ้าอีกคนนึงต่างหาก
เอ๊ะผมมีคนนึงเหรอ คุณพูดอะไรของคุณอ่ะ
เด็กคนนี้มีบุคลิกที่อยู่ด้านหน้าและด้านหลัง แต่เขากลับไม่รู้สึกเลย เมื่อใดที่ด้านหน้าและด้านหลังเป็นหนึ่งเดียวกัน พลังที่แท้จริงของตัวต่อพันปีก็จะตื่นขึ้นมา
นี่คุณไม่เป็นไรจริงๆนะครับ
เจ้าหนูชื่ออะไรอะอยากรู้
โถ่เอ้ยผมชื่อยูกิชื่อยูกิไม่ใช่เจ้าหนู
ยูกิ ตอนนี้ข้ายังมีงานที่ต้องทำอยู่ในประเทศอีกนะ เอาละ นี่ หลังจากที่ข้าพิพากษาหมดแล้ว หวังว่าข้ากับเจ้าคงได้พบกันอีกนะ
ฮะ
ข้าชื่อชาดี นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าบอกชื่อให้คนอื่นได้รับรู้ <laughs> เราต้องพิสูจน์ให้ได้ พลังของเด็กคนนั้น
แปลกคนจังเลยอ่ะ